แหวนแก้วขนเหล็กค่ะ แก้วขนเหล็กจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ แก้วเม็ดนี้มีขนาดเม็ดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เป็นแหวนขนาดกลางค่อนเล็กลงมานิดนึงค่ะ จะใส่นิ้วนางหรือว่านิ้วกลางได้ค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทรงเรือนเป็นทรงเหลี่ยม มีอยู่หกเหลี่ยมนะคะ ด้านข้างแกะลวดลาย ทั้งหกเหลี่ยมเลยค่ะ เนื้อเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ นี่คือด้านหลังแก้วค่ะ ท้องแหวนหนาค่ะ แก้วขนเหล็กเม็ดนี้นะคะ มีขนาด หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เป็นเม็ดขนาดกลางๆ ค่อนเล็ก แต่ว่าเป็นแก้วขนเหล็กที่มีเส้นค่อนข้างที่จะสวยค่ะ ขึ้นจากด้านข้างนะคะ เฉียงไปอีกด้านหนึ่งค่ะ เราจะเห็นนะคะ ถ้ามองมุมนี้จะเห็นว่าเป็นเส้นที่สวยงามชัดเจนนะคะ ด้านในถ้าเรามองลึกเข้าไปนะคะ เราจะเห็นว่าเม็ดนี้มีกาบรุ้งร่วมด้วยค่ะ ถ้ากลิ้งกับแสงนะคะ เราจะเห็นว่ามีประกาย สีเงิน สีรุ้งออกมาค่ะ เป็น แก้วขนเหล็กที่สาชาติร่วมกับกาบค่ะ จะเห็นว่ามี กาบรุ้งและกาบเงินอยู่ด้านในนะคะ ต้องกับแสงจะเห็นประกายออกมาค่ะ เส้นของขนเหล็กเส้นนี้จะเป็นเส้น ชัดเจนสวยงามนะคะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบและรอคอยแก้วขนเหล็ก แบบไม่ใหญ่มากนะคะ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ทรงเรือนแข็งแรง สวยงามแกะลวดลายนะคะ ทุกด้านเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจแหวนวงนี้นะคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามกับแอดมินได้โดยตรงค่ะ